ยกเทเลกันหนึ่งซีดมาฟอร์จูเอยัดลงไปต่อที่ FNG เฟดโบชีนเข้าไปผมถึงได้ FNG ตายสวอตโคจิ้มเข้ามาต่อแฮนสเกต เปิดนั่นดาร์กแฟนไปแล้วถอยนี่ก็เบบี้บอลใส่ฟาดทะลุช่องครับ EP เล็บติกฮะ เกิดได้มีเล็กน้อยกระโดดมาไปมอสเปย์ครับผมแล้วก็โดดดาร์กแผ่นไปไม่สนใจผมบอลใส่ฟาดแล้วยับต่อไล่ไปที่นิโก้นิโก้ถอยไปก่อนนะ FNG ตายผมเจอจับนะ โดดผ่านมาไพมอสเปงโดดออกไปอีกทีมีเพนติกเวฟย้ำต่อแล้วนั่นเซฟโดนจับล็อกด้วยพอลสตายไปฮะ จะข้ามทางป่าเอสโฟถอยก็ไปฟาวต่อฮะ แล้วนี่ซ้ำย้อนไปที่ด้านแฮนสเก้ผมเดบลิกเพาแล้วก็เพาสว่าครับ มาเทนเกอร์ไปโยกมาแล้ว เบอร์เซอร์คอไว้ผมเพิ่มเกราะ วิ่งกันต่อครับ เดียมขี้แกจะหาเหลี่ยมในการวาร์ปทันหรือเปล่า เวฟแล้วก็สแลปไปผมเดียมมันตายฮะ โดดมาต่อตัดต้นไม้ไปก่อนนี่ก็เบบี้ฟอร์จูเอนครับลากผ่านไป ทางด้านอีพีเอติกถอยมาสลากกระโดดเกาะไม่ติดครับผมโดดขึ้นไปฮะนี่เกาะครับผมแต่ก็กดใช้ด้วยแดนซ์ไล่ตามบทย้ำต่อมาในไซฟ้าลงไปฮะ จะโดดได้ทันเปล่า โดดไปก่อนอีพีเอติกเปลี่ยนเป้าหมายไปจ้วงนั่นไอเวฟแล้วก็สแลปมาติดเรนดอกครับลดไปก่อน นี่ก็ฟอร์จูเอนไปแล้วถอยครับอีพีเอติกกระโดดมาไพมอสเปง เข้าไปฟาดเส้นแฮนสเกนชิลแคลสไปครับถอยได้ไหมถอยไม่ได้ครับผมเคยป่าฆ่าตายฮะ ต่อ เบอร์เซอร์คอดึงไว้ผมก็เปสกิลมาต่ออีกทีครับพอเจนี่กันเข้าไว้กดคิวย้ำต่อเอฟจี โดนสับแตกไปหนึ่งครับผมหมุนควงเฟก็ต่ออีกทีครับแอคโรลลิ่งทันเดอร์มาโรลลิ่งทันเดอร์ยัดลงต่อผมทางด้านอีพีติกต้องถอยครับผมลาสนาเบชีไปที่ไอไปหลอกฟอร์สเครื่องทางด้านดีเอ็มไว้แล้ว ดีเอ็มยังไงตอนนี้มันถอยได้ป่าผมโดนหวดยับไปครับ แล้วทิมเชนผ่านมาครับเบอร์เซอร์คอดึงไว้ต่อเอาลีน่าโดนล้วงหลังผมเอฟเป็นถึงอีพีลูติกฆ่าไปฮะทิมเชนผ่านไปที่เซฟผมสตันหยุดไว้ก่อนแล้วก็ จับยกได้ผมแต่ไม่มีใครกล้าเข้าฮะนี่ไล่ล่ามาต่อที่แฮนสเกนครับอีพีเลปติก ด้านนี้แฮนสเกนเจอผมตัดต้นไม้มาหวดหน้าเลยครับผมคิดสปีดนั่นอีพีเลปติกฮะผ่านมาฮะ ด้านเดียม เลออาย เบอร์เซอร์คอดึงไว้เสร็จสลาผมโรลลิ่งทันเดอร์ตามหลังไลไซเรหยุดไว้ผมที่ลูบิกก็ไม่มาเอาเจอไถเข้าไปครับผมอายจะรอดเปล่าไม่ล่ะผมแล้วก็เซฟตายไปฮะ เออสก็คอดึงไว้ครับผม บาเลนไซฟ้าลงอาจจะต่อซับแฮนด์สเก็ตแตกครับ MNG ผมเจอสปรินเออร์เหยียบลงไว้ไรเซอร์หยุดไว้ก่อนแล้วก็หน้าเบชีเข้ามาครับผมเต็มๆที่เลอแชกโดนก่อนเดี๋ยวนี้ก็ไปปี้ตายไปฮะแล้วก็คอหนึ่งไว้ต่อใส่เต็มที่ลีน่าผมออฮิวเปิดสวนมาทาด้านลิฟตายผมแล้วนี้ดีเอ็มจะไหวหรือเปล่ามีพอสขึ้นไว้เอาโดนสับแต่ผมที่ก่อนไปบี้ครับส่วนอีพีลิติกก็ตายผมเจอเอสโมปาดไปฮะก็ปีชคลามาใช้ผมนั่นเซฟหนึ่งเอสโมสปินเออร์เหยียบลงกับเอสโมตายดับเบิลคิวนั่นเซฟครับตายสามครับทีมอาเลียนส่วนเวอร์นันโปตายหนึ่งฮะ เวอร์นันโปโพลิจีตายหนึ่งไล่ล่าหาคนชาผม MNG ถึงกระชากผ่านมา จะไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ย เอา MNG ไม่กลับบ้านเนี่ยหรือพี่แกไม่มีใบวาร์ป อ๋อไม่มีใบวาร์ปผม MNG สลาก็ฟาร์มครับแบกกันต่อไปฮะ เอาตัวว่าไปไซโคนเซตอัพมา โดนก็แล้วลากูน่าแบบมันซึ่งก็คอดึงไว้ต่อใส่เต็มยืดลีน่าผมโรลลิ่งเธอพยายามจะขัดไม่ไหวผมลิฟต์ใต้ไปก่อนนะ โรลลิ่งใช้ยาวผมแฮสเกตมังกี้คิงกระโดดตามต้นไม้ไปฮะ ตามมาพับสปริงมาต่ออีกทีจะฟาดมาเดไซผมเอ็มจีกับแฮสเกตถอยฮะ มาเดไซฟาดอยู่แล้วก็เปิดสเกอร์คอเปิดปุ่มของมานผมจัดหนักจะเต็มครับไม่ให้ใครเข้าเลยฮะ เรามาเฉือนไว้ผมเหยียบลงย้ำต่ออีกทีผมทีมซอโพแล้วมาเจอสับแตกไปหนึ่งฮะ เขารออยู่เลยครับแค่โดดไปคอเบดเมลใส่เรียบร้อยฮะเบดเมลได้ยังเบดเมลได้นานแล้วฮะ เกมนิ่งๆครับรอปิดบ้าน ทางฝั่งตัวของทีมอาริอันเรื่อยๆฮะ PPP บาเลไซฟ้าลงไปโดนลิมครับแต่อยู่ลึกไม่ได้ฮะ ก็เปสกิลมาเป็นเชิงความแล้วนี้ได้ใช้หรือเปล่าไอ้กูคงบานเปิดผมจัดหนักนะหน่อยเอสโฟได้ฮิวเอสโฟจะพุ่งออกไปไม่ได้ผมโรลี่เทอร์ตัดย้ำเหมือนกันแล้วนี้ก็เป็นด้านโลของฝั่งก็ไม่มีกระเซฟฮะ เราลูเราเฟแล้วก็ได้เบชีไปที่เอฟเอ็น อันนี้ก็ได้เหลามา14ชาร์จ15ชาร์จแล้วบอลไซฟ้าลงกดเชดูแดนสถานมือไวครับนี่ก็ไม่พี่ ด้านนี้เดบลิกเผาไปครับผม เขาย้ำต่อเนื่องสลากโดนจับยกกลางอากาศกระโดดผ่านไปจะหนีได้พ้นหรือเปล่าหนีไม่พ้นสลากตายผมมีบายแบ็กอยู่นะ จับล็อกไว้แหจับล็อกโดดเข้ามาพี่ลึกเบาเดดไซฟ้าสองผมทางด้านนิโก้ต้องถอยเหมือนกัน โรลลิ่งทันเดอร์เข้ามาแล้วกุน่าเบชีดไปพีเลปติกครับปูคองมานเปิดครับผมไอเอสโฟหน้าไปแน่เดินออกได้ไหมด้านหลังนี่ผมไอใต้ผมตกเครื่องบอลสมิธนั่นเองฮะ นิโก้เบบี้ก็ถอยเลยครับหรือว่าจะงัดออฮิวเปิดมาด้านอีพีเลปติกครับผมยืนจัดสู้ไปผมไฮกราวสูงครับผมแล้วก็ตีฟรีบาเดตไซฟ้าลงเอฟจีกับนิโก้เบบี้ตายผมเจอดาเมจไฟนะผมจากเรือแชกกันเองฮะ ดับเบิลคิวมาครับผมอีพีเลปติกไปติดอยู่ในฮอคคอนเมนก็มาเจอได้มันชคลาวแช่ไว้แล้วก็ปาดกันมาฆ่าขึ้นมาได้เอสโฟไงต่อเจอบนเรียนครับผมฟอร์จูนเอ็นครับผมจับล็อกขาได้ทันหรือเปล่าเอ้ยกราบดึงไว้ ด้านเอสโฟ หย่อนลงย้ำต่อแฮนสเกตตายไปหนึ่งศพครับ แอบตีโลชันอินเดียนะครับเวอร์นันโปรโพลิจีฮะ มีสแกนอยู่ไม่ได้ปล่อยสแกนส่องดูครับ หาไม่เจอครับตอนนี้ฝั่งทีม BPP โอ้ยขอไปอาริอันครับผม บายใจครับ แกนคูลดาวน์อีก5 วิ แล้วตอนนี้ครับผม เอจินไปมาเปิดสกอร์คอดึงไว้ก่อน S4 ตายครับ โดดมา เบลซ่าเท้าเดียว BKB เปิดไว้ไซโคนสนับ ปาเดไซฟ้าลงตีได้ของลีน่ามายุบเป็นข้อผมลิ้มตายฮะก็ยังไม่เจาะทางด้านโอของทาวเวอร์มิเลนฮะเกียร์3แอสเกตตายผมเจอเอฟเอ็นครับไล่บทมาต่ออีกที ไปทุกเลนจริงๆครับตอนนี้ถึงด้านทีม VPP ครับคุมทามมิ่งมาแล้วก็ตีบาร์ครับ อาริยานี่สโมกมา แต่ไม่รู้ว่าจะเดินเกมไงหรือเปล่า ต้องรอใครแหลมมาก่อนฝั่งนี้ก็สโมกชนกันมา VPP สโมกหลุดกันยิงยับเทเลกันซีจับยกไปเบอร์เซอร์คอนยับต่อแล้วเบดเมลใส่เข้าไปที่สลาครับผมยังไงดีเปิดชั้นด้วยแอนได้ทันผมแล้วลิมตายเปล่าลิมไม่รอดผมเจอหัวแล้วเจอด้านอีพีเลปติกฮะ ก๊อปปี้ไลท์ไซอาเรมาผมไล่ล่าต่อที่นิโกเจอบอดี้บล็อกไปนิโกเบบี้ถอยได้เปล่าสปินเอิร์ธเหยียบไม่โดนแต่ก็ตายจริงผมดับเบิลคิวได้อีพีเลปติกครับ โดดขึ้นต้นไม้กันไปก็ถอยไหมอีพีเลปติก ไหลตามมาต่อตีได้ของทาวเวอร์ย้ำกันอีกละรอบเทเลกันเซดึงจับยกไว้โรลิงตัดแนวหลังไปเรื่อยๆของแฮสเกต ด้านนี้ลาคูน่าเบชีเต็มที่ทุกคน FN ไงต่อสแปมสกิลไซเลอร์เบดเมลหนึ่งครั้งอีกครับดีเอฟ เหมือนจะไหวหรือเปล่าหรือไม่ไหว อีพีเลปติกก็ เอจิตใกล้หมดเต็มทีนะ แล้วถอยไปตายลึกนี่โดนเซตอัพแน่นอน หรือยังไม่ถอยนะ แต่ยังไม่ถอยด้วยครับผม ลายคลิปไปเอาทางด้านของแบ็กดอร์เวอร์ชันออกฮะ บาเดนไซฟ้าลงไปแล้วนี้แอคจะเข้าไปเบอร์เซอร์คอร์แต่ว่าเจอไซโคนไว้ก่อน เวลลิงเดเชียเลยนี้เบอร์เซอร์คอร์ดึงไว้ผมลีน่าตายผมลีน่าได้แบ็คฮะคนทำดาเมจหายไปหนึ่ง เวลลิงเดเชียไปผม S4 เจอสตันดักไว้ฟอสวิตเครื่องให้อีพีเลปติกครับกล้าเล่นสุด ซื้อเกิดมาผมเลือด S4 ปั๊มฮิลิกซาผมต้านไปก่อนฮะ เกือบตัวตายครับผมมังกี้คิงเลือดเด้งมาเต็ม เอาไปจังหวะนี้ครับเปิดเซอร์คอดึงยับต่อนี่ก่อนไปพี่ครับ Shadow Dance ถอยออกไปได้ผมไซโคนขึ้นเซตไว้สปินเอิร์ธเหยียบลงไม่ทันผมเจอโรลลิ่งทันเดอร์ครับ แล้วที่เหลือก็ถอยออกไปต่อ BKB เปิดมาผมฟาดยาวๆอีพิลติกเปิดซึกคอมาแบบหนักๆสปินเอิร์ธเหยียบลงไปที่ตัวของฝั่งทิมเบอร์ซอ ทิมเบอร์ซอเรียบร้อยครับผมแบทเทิลทังเกอร์ไปแล้วก็ถอยครับดีแอม ตีบาร์แรกกลางแต่ผมย้อนกลับมาตีทาวเวอร์ต่อฮะ VVP จับยกไปอย่างนี้ผมสตาร์ทยับต่อมาในไซฟาดแล้วผมเรียบร้อยผม สลากตายครับ ลงมาในวันนี้ครับผมใส่ดักจัดเต็มเราสเปนเหยียบลงไปสเก็ตตายแล้วพยายามจะปิดบ้านเราตรงกลางนะครับทางฝั่งของ VPP แต่เหมือนมังกี้คิงเอจิจะหมดแล้วหรือเปล่าไม่หมดสักทีนะ ไอเทมครับผมอาบิซอลเบดครับเพิ่มเติมมาสตันจับตายเนี่ยครับ เอจิหมดพอดีครับผมฝั่งมังกี้คิง ทาวเวอร์เทียร์4ไปแล้วไม่มีเคลือบบ้านครับ เหลืออีก30วิเคลือบได้ เดโบลิกเผาทาวเวอร์มาแบบเนียนๆเลยครับ FN นิโกเบบี้ครับผม เอามานี่นะครับผมซ้ายดันเข้าไว้เปิดทางด้านเบนเมลค้างไว้ก่อนนะทางด้านลิฟตายผมแล้วนี่หวดยับต่อ FG ไม่รอดครับผมแนวหลังว่าไงเอ่ยเอสโพยายามยืนค้ำยันไว้อยู่ครับผม ก็ไม่ไหวหรือเปล่าชกราปาดไปครับผม FN กับทางด้านตัวของมังกี้คิงครับโดนไปหนักพอสวิตเครื่องมาช่วยกันไว้ให้ตัวของ FN จ่ายสกิลได้รัวๆผมเรียบร้อยผม GG ครับ 2-0 ครับ VPP ชนะหน้าทีมอาริอันไปฮะ วันแห่ง 2-0 จริงๆ
<laughs> Axe likes this very much.
37-11ครับผมคือนำอยู่ ยาวเลยครับต้นเกมนะฮะ อาจจะสูสีเรื่องการเงินนิดนึงแต่ว่าพอจากนาทีที่20เป็นต้นไปในกราฟร่วงดิ่งไปแล้ว20นาที มังกี้คิงออกเดโซได้ผมแต่ก่อนหน้าก็แก๊งกันมายับนะฮะแอคนี่ได้ทั้งบิงทั้งเบนเมลนี่คือตอบโจทย์จัดเลยครับ ฝ่ายนั้นเลยแชร์ก็ได้ไซโคนไว้12นาทีครับผม set up กันสบายด้านของทีมอาเรียนี่เพิ่มจะตั้งเขาในบางตัวครับ มีฮิลมียูสเตอร์มี ของเยอะจัง